ใบไม้เปลี่ยนสี นี่คือเห็ดชนิดแรกที่เราเจอกันวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจะพาไปชมฤดูใบไม้ร่วงในรัฐเวอร์จิเนียที่เราอยู่อาศัยกันค่ะ
โอ้ เล็กไปอ่ะ Hen of the Woods ค่ะ
This is what we
ในฤดูใบไม้ร่วงของที่นี่นะคะ ป่าไม้จะมีสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ แถมยังมีเห็ดให้หาด้วยนะคะ ถ้าใครว่างวันนี้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ Hi guys, welcome to my channel. Today I'm gonna show you a guide fallseason in the US. We leave home this morning about 9:30, heading to Winkle Botanical Preserve. เราใช้เวลาขับรถประมาณ 10 นาทีนะคะ จากที่พักก็มาถึงที่นี่ค่ะ สวนพฤกษศาสตร์ Winkle Botanical Preserve ค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเป็นอะไรที่เราตั้งตารอด้วยความใจจดใจจ่อนะคะ อยากให้มาถึงเร็วๆ เพราะว่าในฤดูนี้ใบไม้จะเปลี่ยนสีแล้วก็จะดูโรแมนติกค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาดูใบไม้ร่วงที่นี่ค่ะว่าที่นี่เนี่ยจะมีบรรยากาศเนี่ยสวยงามเป็นยังไงนะคะ ทุกคน
Beautiful, isn't it?
มาเที่ยวกับเราค่ะ
Crazy.
สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะคะมีเนื้อที่ประมาณ 111 ไร่ เราก็จะมาเดินเทรลกันนะคะวันนี้แล้วก็ความตั้งใจก็คือจะมาเดินหาเห็ดด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอให้วันนี้เราโชคดีนะคะ
เราจะมาหาเห็ดกันค่ะ อากาศก็เย็นเย็นวันนี้ 12 องศาคุณผู้ชม ดู ที่นี่เขาก็เป็นเหมือนค่ายลูกเสือนะคะ เป็น สถานที่ที่ เด็กประถมกับมัธยมได้มาใช้เวลา ศึกษาธรรมชาติเป็นค่ายเหมือนคล้ายๆค่ายลูกเสือเฮ้ย What is it? นี่คือเห็ดอะไรคะเพื่อนๆ เรานี่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะ มีโอกาสได้มาหาเห็ดก็ตอนอยู่เมืองนอกเนี่ยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ว้าว นี่คือเห็ดชนิดแรกที่เราเจอกันวันนี้นะคะ ที่ Botanical Winkle Garden นะคะ ว้าว
Right on the trail, too. Right on the trail. They've been there a while. There's a lot of people come through here, but nobody's picked them. So
Yeah, just walk past.
This is mushroom and Virginia mushroom. We not sure it can eat or it is eatable on.
Wow, pretty cool.
เห็ดกลุ่มแรกชนิดแรกที่เราเจอเนี่ยมันเป็นเห็ดที่ดอกใหญ่มากๆ แต่ว่าหน้าตามันดูเหมือนเห็ดที่ไม่น่าจะกินได้ค่ะคุณผู้ชม เราเลยตัดสินใจที่จะไม่ได้เก็บเอามาด้วยนะคะ กลัวตายค่ะไม่ใช่อะไร เพื่อนๆคะถ้าใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เรารู้นะคะว่าเห็ดอันนี้คือเห็ดอะไรช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ เพื่อนๆคะเราคือมือใหม่หาเห็ดนะคะ ไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องเห็ดชนิดต่างๆนะคะ ว่าเป็นยังไงอะไรกินได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปเราเนี่ยนะคะ มีความรู้เรื่องเห็ดก็ช่วยคอมเมนต์ทางช่องข้อความพูดคุยกันได้นะคะ
วันนี้ค่ะ ทุกคน เรามาเดินป่านะคะ หาเห็ดกัน ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เห็นไหมคะข้างหลังเราเนี่ยใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงหล่น วันนี้อากาศ อยู่ที่ประมาณ 12 องศานะคะ ตอนเช้าๆ ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโรแมนติกดี
สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นของบุคคลค่ะ เป็นของเอกชน แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีฐานะการเงินร่ำรวยนะคะ เขาก็ได้บริจาคที่ดินผืนนี้นะคะ ให้เป็นสถานที่สาธารณะ ให้สถาบันโนวาพาร์คนะคะ เป็นคนจัดการดูแล ที่นี่ใช้เป็นสถานที่สำหรับเด็กนักเรียนประถมและมัธยมนะคะ ที่จะมาเรียนรู้พันธุ์พืช พันธุ์พฤกษศาสตร์ แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นค่ายเหมือนทำกิจกรรมนะคะ คล้ายๆค่ายลูกเสือบ้านเรา บุคคลอื่นๆโดยทั่วไปก็สามารถมาใช้พื้นที่สาธารณะแห่งนี้ได้นะคะ โดยเขาจะเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงจนถึง 4 โมงเย็น เขาจะปิดเฉพาะวันสำคัญค่ะ อย่างเช่นวัน Thanksgiving แล้วก็วันคริสต์มาส ที่นี่ก็คือรัฐเวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกาค่ะ เผื่อว่าใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมเรานะคะ แล้วยังไม่ทราบว่าพวกเราอยู่กันที่ไหน ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่ส่งข้อความมาทักทายกันทางช่องข้อความนะคะ ถ้าคุณ รับชมจากที่อื่นๆนี่ก็ทักทายบอกกันมาด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนกัน ในฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้นะคะสำหรับเราโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ จะมีอยู่2 feeling ถ้าไม่สุขก็เศร้า เพราะว่า ความสุขนั่นก็คือเห็น ใบไม้ร่วงสวยๆ ดูแล้วโรแมนติก แต่ว่าความเศร้ามันก็จะมีแอบหงอยหงอยเงาเงาๆนะคะคุณผู้ชม อากาศเย็นลง แล้วก็ ค่ำมันมืดเร็วขึ้นอ่ะ มันทำให้มีความรู้สึกว่า ถ้าเราใจไม่แข็งพอเนี่ยมันก็คิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว คิดถึงเพื่อนๆทางเมืองไทยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำใจ enjoy กับความสุขที่อยู่ตรงหน้า ออกไปหาความสุข ไปสนุกกับสิ่งที่เรามีเนี่ย มันก็จะสุขสุดๆไปเลยค่ะคุณผู้ชม ข้อดีของฤดูกาลนี้นะคะ ก็คือมันอากาศเย็นแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆหนาแน่นนะคะ เพื่อให้เราร่างกายรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ไปเดินออกกำลังกายค่ะ มันจะไม่มีความรู้สึกเหนื่อยง่ายค่ะคุณผู้ชม แต่ว่านะคะ อย่าประมาทไปเดินเพลินๆไปเนี่ยกลับมาถึงบ้านเนี่ยค่ะเหนื่อย โอ้ยเหนื่อยน่าดูเหมือนกันค่ะ บรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะเพื่อนๆทางฝั่งของเรานะคะ รัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาก็จะมีบรรยากาศเป็นแบบนี้แหละค่ะ มันก็จะเป็นช่วงฤดูเริ่มต้นนะคะ ยังไม่ร่วงเยอะ บางส่วนก็สีเหลือง บางส่วนก็สีเขียวนะคะ เราก็ออกมาหาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ
We almost missed it. The color look very close to the woods. อันนี้เกือบไม่เห็นแล้วค่ะคุณเพื่อนๆเรามายืนถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะมัวแต่ยืนถ่ายรูป เกือบจะเหยียบเข้าให้แล้ว แล้วก็ไม่เห็นนะคะ เพราะว่าสีของเขาเนี่ย เหมือนกับท่อนไม้ที่เรามายืนถ่ายรูปด้วยเลยอะ <laughs> เห็ดอะไรคะเนี่ย ที่รัก can you post a picture in your group?
Yeah, you gotta hold this camera.
โอเค เดี๋ยวให้ชาวถ่ายรูปแล้วส่งให้ Facebook กลุ่ม Facebook ของกลุ่มที่เขา หาเห็ดนะคะ เขารู้ว่าเป็นเห็ดอะไร เขาจะได้ช่วยบอกเราว่า อันนี้เป็นเห็ดกินได้หรือเปล่านะคะ น่าจะแก่แล้วประมาณนั้น
Yeah, it's too tough.
It's too, yeah, too tough.
But that's hen of the woods, baby.
But good, good found good.
Maitake.
ไมทะเห็ดไมทาเกะhenofthewoods เราเจอเห็ดhenofthewoods ค่ะ
This is what we were looking for today.
Yeah.
This is what I wanted to find today. I've never seen it.
เห็ด Hen of the Woods ค่ะ เขาแก่เกินไปที่จะเก็บไปกินค่ะ น่าเสียดายจังเลย
It's a little too old.
ค่ะเพื่อนๆมาดูมือใหม่หาเห็ดกันนะคะ อย่าเพิ่งขำเพิ่งตลกไปว่าเราเนี่ยมาเจอกับเห็ดอะไรแล้วทำไมช่างตื่นเต้นซะนี่กระไรไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ มือใหม่หาเห็ดแก่เกินไปที่จะเก็บไปกินนะคะ คนเดิน trail แถวคนฝรั่งที่เขาเดิน trail ที่นี่เนี่ยเขาถ้าเขามีความรู้เรื่องเห็ดเขาก็จะไม่เก็บไปรับประทานนะคะ เราก็เลยจะ spread เขาก็คือจะให้สปอร์เขาเขาเรียกสปอร์ใช่ไหมเพื่อนๆ They say spore, right, darling?
Spores, yeah.
Spore, spore, yeah.
Spread the spores, mushroom spores.
เราก็จะพยายามให้สปอร์นี่
Oh, here's another one.
กระจายอยู่ทางนี้ค่ะ กระจายแล้วปีหน้าเวลาช่วงนี้เราก็ค่อยมาหากันใหม่
It's all over here.
อือฮึเสียดายนะคะ มันแก่แล้ว
Beautiful, beautiful.
อ่าฮะ This area. So we take it, okay?
You got a video? Take it. Take it.
Oh, what? Why? Oh my God. โอ้เพื่อนๆเออคุณรู้ไหมว่าคนที่เขาเพิ่งมือใหม่หาเห็ดเนี่ยมันสนุกอย่างนี้นี่เอง
Next time we bring a knife and a mushroom bag.
Yeah.
We're not.
อือหือเราไม่ได้เอามีดมา เราเจอตรงนี้อีกนะคะ ดูมันยังเล็กไปอ่ะ I don't think it's too young. Maybe it can grow bigger than this.
Well, it's too young to ID, but they said it's like there's arm. I said,
This one must be oyster. This one oyster.
yeah.
This one look like oyster. This and this.
I know, isn't that weird?
Yeah, I have to quick.
So we're gonna leave these go. Here's some other. We're gonna come back tomorrow and see what changes with these. See if more pop up. See if So we're having actually a pretty good mushroom day. It started out pretty slow, but now everywhere hey look, she sees more and more.
อู้ดูสีสวยมากเลยเพื่อนๆดู ใบไม้เปลี่ยนสี อากาศแบบนี้นะคะมาเดิน trail เนี่ยเดินทั้งวันยังไงก็ไม่ มันไม่มีความรู้สึกเหนื่อยอะแต่พอกลับไปถึงบ้านแค่นั้นแหละค่ะ โอ้โห เป็นหมาหงอยเลยล่ะคุณผู้ชม อ๋อเพื่อนๆดู สีสันของใบไม้นะคะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วง
คลิปวิดีโอวันนี้ไม่ค่อยมีแสงดีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ด้วยว่าต้นไม้นะคะมันสูงสูง แสงแดดก็ส่องลงมาไม่ค่อยจะถึงค่ะ
Can I touch?
Yeah. That's like the one I found earlier, what I call the bolete, but I'm not sure what it is.
Yeah. Want to see underneath?
What the hell?
Not sure what is it.
Beautiful.
เดินกวาดสายตาหาเห็ดอยู่เพลินๆค่ะ ก็มองมาเห็นอะไรแวบๆตรงนี้ แม่ทำไปได้
แม่เกือบวิ่งป่าลาบ <laughs> Darling <laughs> ป่าลาบ tiger <laughs> แม่
You're the tiger, babe.
คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ เราถ่ายทำกันเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมค่ะ เป็นวันอาทิตย์ ตอนเช้าๆนะคะ เราก็สังเกตเห็นว่ามี คน local ค่ะ คนท้องถิ่นที่นี่เนี่ยเขา มาจอดรถกันหลายคันนะคะ เขาก็มาพาลูกหลานนะคะ พาครอบครัวออกมาเดิน trail กัน มีเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆครอบครัวก็จะเอาหมามาเดินเที่ยวด้วยนะคะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมที่อยากให้เห็น นี่ก็คือหลุมฝังศพสุนัขนะคะ หลุมฝังสุนัขของเจ้าของพื้นที่เจ้าของบ้าน ก็คือคุณแคทเธอรีนนะคะ เขาสร้างอาคารเรือนไม้แห่งนี้เนี่ย ไว้ให้เป็นพื้นที่ สาธารณะนะคะ ให้นักเรียนชั้นประถมและมัธยมของอเล็กซานเดรียเนี่ยเขาได้ใช้ประโยชน์นะคะแต่ก็ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้าไปใช้นะคะ ในวัน ทำการเนี่ยจะปกติแล้วจะไม่เปิดค่ะ จะเปิดเฉพาะ เมื่อมีองค์กรค่ะ ทางโรงเรียนเนี่ยเขาติดต่อกับสถาบันโนวาเนี่ยจะมาทำกิจกรรมเนี่ยเขาถึงจะเปิด อาคารอันนี้นะคะ ให้เข้าไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ที่นี่ก็จะไม่มีคนพักอยู่อาศัยหรือดูแลอยู่ที่นี่นะคะ ถึงเวลาก็จะมีคนมาเปิดประตูให้คนเข้ามาใช้พื้นที่ที่แห่งนี้นะคะ เวลาเปิดก็ประมาณ 8 โมงเช้า เวลาปิดของที่นี่ก็คือ 4 โมงเย็นค่ะ เปิดทุกวัน ปิดเฉพาะวันสำคัญทางศาสนา อย่างเช่นวัน Thanksgiving วันคริสต์มาสนะคะ เขาจะปิดเฉพาะวันนั้น ที่นี่มีข้อห้ามก็คือไม่ใช่สถานที่ที่จะนำอาหารเข้ามานั่งปิกนิกกันที่นี่นะคะ แต่ก็สามารถนำพวกเครื่องดื่ม อย่างเช่นพวกน้ำอะไรเงี้ยเข้ามาได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเครื่องดื่มที่เป็นของมึนเมาอย่างเช่นแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะ ลืมไปได้เลยก็คือที่นี่ห้ามนำเข้ามาค่ะ แต่ก็ไม่มียามอยู่นะคะเพื่อนๆไม่มีใครมานั่งสแกนเราว่าคุณนำอะไรเข้ามาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าก็คนที่นี่นะคะ คนพื้นที่คน local ที่นี่เขาก็ทำตามกฎกันได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สถานที่น่ากลัวด้วยถึงว่าจะไม่มีคนที่เป็นยามอยู่ที่นี่นะคะ ไม่มีใครพักอาศัยที่นี่ด้วยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะได้ออกมาทำกิจกรรม outdoor กันก็คือการมาเดิน trail มาเดินออกกำลังกาย ทั้งยังได้มาหาเห็ดด้วยวันนี้ มันดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะคะ เจ้าของเดิมก็คือคุณแคทเธอรีนนะคะ ที่เขาได้บริจาคพื้นที่แห่งนี้ ที่มีเนื้อที่ประมาณ 111 ไร่ให้เป็นพื้นที่สาธารณะ ให้ได้ใช้ประโยชน์กันนะคะ รู้สึกขอบคุณมากๆเลยที่มีคนแบบนี้อยู่นะคะ ทั้งรวยแล้วก็ทั้งใจดี ขอให้ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองต่อไป ถ้าคุณอยากสนับสนุนเรานะคะ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง พูดคุยกันทางช่องข้อความเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อไป ให้ช่องของเราได้พัฒนาต่อไปกันด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ